เมื่อเช้าวันเปิดเทอมวันแรกขณะที่ผู้กองยุทธร้อยตำรวจเอกประยุทธ์จีระขวัญรักกำลังจะเข้าเวรปล่อยแถวสายตรวจจราจรอยู่ที่สภ.แสนสุขได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ12ปีปั่นจักรยานมาในชุดอยู่บ้าน แล้วเข้าไปเปลี่ยนชุดนักเรียนในห้องน้ำผู้กองยุทธเห็นถึงความผิดปกติจึงเข้าไปสอบถามพบว่าน้องมีความกังวลกับการไปโรงเรียน ต่อมาผู้กองยุทธจึงได้ตามไปที่โรงเรียนและได้พูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาจึงทราบว่าน้องคงเครียดกับเรื่องที่บ้านเรื่องรายจ่ายค่าเล่าเรียนและความเป็นอยู่ในบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงคนชรารวมกันอีก2คน ต่อมา 20 พฤษภาคมเวลา 17 นาฬิกาทางคณะกตตรสภ.แสนสุขและสภ.แสนสุขนำโดยคุณกิตติวัฒน์ไทยธีรเสถียรพี่ตีหน้าแดงคุณกฤษณะศักดิ์แสนศิลป์พี่บริสการยางคุณนวพลธีระทีพช่างเอฟ กลุ่มยูฮูบางแสนพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับการสภ.แสนสุขที่ได้ทราบเรื่องดังกล่าว จึงได้ร่วมกับคุณครูที่ปรึกษาเดินทางมายังบ้านของน้องสอบถามทราบเรื่องราวจึงทราบว่าอยู่กัน3คน มีคุณยายอายุ 78 ปีเป็นคนพิการป่วยติดเตียงและคุณลุงอายุ 57 ปีเป็นคนพิการผู้ป่วยติดเตียงเช่นกันไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการในทุกๆเดือนส่วนบิดาอยู่ต่างจังหวัดจะส่งเงินมาให้บ้างซึ่งยังไม่พอกับรายจ่ายและค่าเล่าเรียนในวันนี้ทางคณะได้รวบรวมเงินช่วยเหลือจากผู้ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีมาให้น้องและครอบครัวจำนวน 35,000 บาทเพื่อไว้ใช้จ่ายในครอบครัวและเป็นทุนค่าเล่าเรียนบรรเทาความเดือดร้อนในส่วนของทางโรงเรียนจะดูแลทุนการศึกษาอาหารกลางวันอุปกรณ์การเรียนและชุดนักเรียนให้ พร้อมกันนี้สภ.แสนสุขได้ประสานไปที่เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีและแรงงานจังหวัดชลบุรีเพื่อหาทางช่วยเหลือในระยะยาวต่อไป